ครับ สวัสดีครับปู่ครับ
ครับ วิถีชาวบ้านบ่าวสิงคานมื้อนี้27 28เนาะ
28ครับผม
มื้อนี้28กุมภาพันธ์ 2568วันนี้บ่าวสิงคานและก็วิถีชาวบ้านมาตามลาวข้ามโขงลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา
ครับ
ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามบ่าวสิงคานและก็วิถีชาวบ้านกดไลค์กดแชร์นะครับเบิ่งนำกันของบ่าวสิงคานหมื่นกว่าของวิถีชาวบ้านกะ 2,000 กว่า ฉะนั้นดันดันดันด้านวิถีชาวบ้านเนี่ยผมเนี่ยนะครับขอบคุณผู้ที่ดูแลช่อง YouTube นะครับที่กระจายออกให้พี่น้องได้เห็นทั้งประเทศ ขอบคุณเป็นอย่างมาก ขอบคุณที่เผยแพร่คลิปสถานปู่เทพนะครับ ขอบคุณผู้ดูแลนะครับ ขอบคุณผู้ดูแลช่องนะครับ ที่อยู่ประเทศนอกอยู่ประเทศไทยเฮานะครับ ที่ดูแลทั้งสองช่อง ฉะนั้นปู่เทพมีแนวทางฝากตอนนี้พอยเมเฮาหลังจากงวดวันที่ 27 ผ่านไปวันจันทร์
ครับ
8338 ออก 85 พี่น้องเอ้ย 9385
ครับ
24 แม่นบ่
แม่นครับ
พี่น้องเอ้ยฉะนั้นงวดนี้เฮาแก้ไขใหม่
ก็ถือว่าพลาดนะปู่เนาะ
ข้าพลาดเลยบ่ได้แก้ตัวพลาดเลย
ครับ ยอมรับผิดแต่ผู้เดียว
ยอมรับผิดนะครับฉะนั้นพี่น้องจะเบิ่งใหม่
ครับ
ลองใหม่ลงทุนใหม่คนซื้องวดนี้หลายแห้งงวดเมื่อกี้เนี่ยวิถีชาวบ้าน
แม่นครับ แม่นครับ
ซื้อหลายแห้งเหล็กเหล้าพ่อได้ค่าพริกผงสุรน้ำปลา
ครับ
พ่อได้อันนั้นหลายอย่างนะครับพ่อได้ค่าห้องน้ำสิสิ้นเดือนแล้วเด้
แม่น
นะครับพ่อได้ค่างวดรถถ้าออก3โต้ซื้อ10 บาทก็ได้ยังได้10,000เด้ฉะนั้นถ้าถือ3โต้ทั้งจ้านพุธศุกร์ก็เดือนละ 30,000 นะครับ4 เดือน 120,000ถ้าปู่เทพให้แม่นบ่พอพี่น้องหลุดหนี้หลุดสิน
ครับ
เรียกว่ามีหนี้เพิ่มนะครับหลุดหนี้หลุดสินฉะนั้นงวดนี้ขออนุญาตท้าววิรูปักโขดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนี้ปู่เทพยกขันดอกไม้แล้วล่ะนะครับสมบูรณ์จุดธูปจุดเทียนเพิ่นก็รับรู้รับทราบไปพร้อมกันมื้อนี้ขออย่าเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยมื้อนี้ผมสิเอาเลขลาวพัฒนาเลขข้ามโขงให้ FC บ่าวเสียงคานให้ FC วิถีชาวบ้านนะครับในลูกไข่พญานาคเขาเอิ้นว่าไหปลดหนี้
อืม
ครับไหปลดหนี้พาพี่พ่อน้องปลดหนี้ปลดสินเนาะ
ครับ
ฉะนั้นขอบคุณวิถีชาวบ้านและบ่าวเสียงคานที่เป็นสะพานบุญ นะครับเฮาบ่มีกลุ่ม เฮาบ่มีไลน์
แม่นครับ
เฮาบ่มีบอกว่าต้องเข้ากลุ่มแล้วเสียเงิน5 บาท 10 บาทไม่มีครับ กดดูช่องวิถีชาวบ้านเลย
ครับ
กดดูช่องบ่าวเชียงคานนะครับเต็มเต็มเลยนะครับกดเบิงเลยนะครับพี่น้องก็จะได้เห็นว่าปู่เทพให้เลขตัวใดบ่มีปิดบังครับบ่มีออกเฟซออกไลน์ว่าใครอยากได้เลขปู่เทพให้ add ไลน์เบอร์นั้นเบอร์นี้
ครับ
ไม่มีครับไม่มีการเสียเงินนะครับถ้าแมนมี่ไม่ใช่ของแท้ของแท้ต้องดูที่ช่อง YouTube บ่าวเชียงคานและวิถีชาวบ้านได้เลยนะครับ
ครับ
กดเข้าไปเลยพิมพ์คำว่าวิถีชาวบ้าน channel และบ่าวเชียงคานกดเข้าไปเห็นปู่เทพ ทุกวันจันทร์ วันพุธวันศุกร์ฉะนั้นพี่น้องพร้อมหรือยัง ถ้าแม่นพร้อมปู่เทพสิพาไปแก่โต นะครับแก่โตเอาไหมในวันพุธเนาะ
ครับ
วันจันทร์เฮาพลาดเลย ฉะนั้นขอน้อมรับปู่เอ้ยอย่าตัวพี่ตัวน้องตัวลูกตัวหลานไหน นะครับให้ถือเด้อปู่เอ้ยพ่อพี่น้องปองปายจะได้มีอยู่มีกินเนาะ
ครับ
เหลือตนเพิ่นพี่น้องซอยกั้นสร้างขึ้นมานี่ ถ้าแม่นถือเนาะ FC บ่าวเซงคาเนาะ วิธีชาวบ้านเนาะ ถ้าถูก ขอน้ำส้มขวดเล็กคนละขวดนะ 30,000 คนก็ 30,000 ขวด
ครับ
หรือขอผลไม้คนละลูกก็ได้ นะครับหรือจะฝากมาทางวิถีชาวบ้านหรือบ่าวเชียงคานก็ได้ปู่จะหน่อยใจดีผมสิอันสื่อถวายอยู่เด้ให้ลูกหลานถือเด้อเนาะ
แม่นครับ
ครับเดี๋ยวปู่สิเดี๋ยวผมสิซื้อให้เสวยดอกปูญาเอ้ยหมากผู้มื้อนั้น เสาร์อาทิตย์จะได้ไปซื้อวันจันทร์นะจะได้เลี้ยงเนาะ
ครับ
ฉะนั้นก็ขอให้ถึงเด้อปู่เด้อสาธุเด้อปู่เด้อสาธุ
ขอโทษครับ ตามไปเบิ่งด้วยกันครับพี่น้องครับ ครับ
วิถีชาวบ้าน บ่าวเชียงคาน ทุกครั้งก่อนที่ปู่เทพ นะครับ สิจกหายพ้นหนี้
ครับ
ก็ขอบารมี ปู่องค์ดำเด้อ นะครับ ซอยเกื้อกูลลูกหลาน แห่งแต่ทุกข์แห่งแต่ยากเนาะ
ครับ
เศรษฐกิจประเทศไทย นะครับยิ่งบ่ค่อยดี
ครับ
นะครับ ถึงหนาวก็หนาวแห้ง ถึงร้อนก็ร้อนแห้งแต่ช่วงนี้หนาวติ ฉะนั้นปู่เอ้ย ลูกหลานวิถีชาวบ้านและบ่าวเชียงคาน นะครับ อยากได้ผ้าห่มเนาะมันหนาว
ครับ
บางคนลูกหลายคนบ่มีเงินซื้อผ้าห่มรัฐบาลก็ซอยเหลือบ่ทันใด ก็ไปซื้อเหล็กเหล้าเด้อพี่น้องลงทุนเอาไปซื้อผ้าห่มกันหนาว ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อไข่ให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียน หากแม่นเชื่อในศรัทธาในปู่องค์ดำตรงนี้ ฉะนั้นปู่เอ้ยอย่าตัวลูกตัวหลานไหน นะครับอย่าตัวลูกตัวหลานเด้อให้เพิ่นได้เสื้อกันหนาว ได้ผ้าห่มกันหนาวได้พริกผงชูรสได้ปลากระป๋องเนาะ
ครับ
คนจนจนอีหลีนะหน้าพี่น้องแม้แต่จะให้เงินลูกไปโรงเรียน5 บาท 10 บาทยังหยิบยืมกันไม่ได้เด้ ทุกวันนี้ บ่มีผู้ใดกัดก่อนเกื้อกินหรอกครับ เงินเท่านั้นที่เป็นใหญ่ ฉะนั้นพี่น้องถึงสิลำบากปานใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ ดูแลกันไปนะครับดูแลกันไป ถ้าเหงาถ้าเศร้าแล้วก็เบิ่งคลิปบ่าวสิงคานและก็วิถีชาวบ้าน ก็จะได้เห็นปู่เทพ หรือไม่มีเพื่อนคุยอย่าปรึกษาเรื่องโน่นนี่นั่นก็โทรหาปู่เทพได้นะครับที่เบอร์โทร 085 381 9700 ปู่เทพหาทางออกให้หมดทันใดเด้ นะครับเปลี่ยนจากคนจนเป็นคนรวยได้เลยครับ เปลี่ยนจากยาจกเป็นคหบดี นะครับจากยาจกกลายเป็นเศรษฐีก็ได้นะครับบางครั้ง ให้พ้นหนีผม
ครับ
อาจสิพาพี่พาน้องร่ำรวยก็ได้เด้
บ่แน่เนาะ
นะครับบ่แน่เด้ เก้างวดพลาด3งวดแล้วเด้เข้าเจ็ด
แม่นครับ
นะครับฉะนั้น ขอบุญอานิสงส์เด้อปู่เอ้ย ซอยเกื้อกูลลูกหลาน นะครับทั้งประเทศผู้ที่เสียสละเวลาเบิ่งคลิปบ่าวเส้นข้านและวิถีชาวบ้าน ปู่เทพคือบอกด้นและคือบ่ให้เลขจักเทื่อปู่เทพบอกให้กำลังใจปู่ย่าตายายพี่น้องปองปายที่กำลังเบิ่งคลิปนะครับฉะนั้นเฮาตาม ไปเอาเลขโพสต์นี้นำกันเลขลาวพัฒนานะพี่น้อง
ครับ ต่อมาครับพี่น้องครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะสาธุเด้อกายะวาจาจิตตังอหังวันทามิ ข้าพเจ้ามื้อนี้นะครับ บ่าวสิงคาน วิถีชาวบ้าน และกับผมเองในนามตัวแทนเจ้าสำนักทิพย์สถานปู่เทพ ขอเลขลาวพัฒนา
ครับ
ในงวดวันที่
29
29 มกราคม 2568 นะครับขอ3โต้ตรงๆ
ครับ
ขอ3โต้ตรงๆแล้วก็ขอ2โต้ตรงๆเด้อปู่เด้อ พาพี่พาน้องมีเงินมีคำพาพี่พาน้องพาลูกพาหลานใส่ลูกหลานพญานาคผู้ที่เพิ่ง นะครับเราหน้าข้าเราพญานาคทั้งสี่ตระกูลขอบุญขอคุณขอให้ออกปังๆเด้อปู่เอ้ย
พี่น้องครับลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ 7มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ7 7 งวดนี้ดังมากเลย7
เจ็ด แม่นบ่
7มาแรงครับ
7
เลขลาวบ่
เลขไทยครับ
หรือเลขไทย
ไทยมาแรง
บ่
นี่ครับ
เจ็ด
ตัวเลข7ครับพี่น้องครับ
เจ็ด เออปูเอ้ย
โอ้โห71ครับพี่น้องครับ
71บ่าวเชียงคาน71
71ครับพี่น้องครับ ลุ้นตัวที่3ต่อไปครับพี่น้อง โอ้งามมากเลย714
714พี่น้อง บ่าวเชียงคาน714ครับ
714ครับ
ไม้เด็ดครับ
ไม่เด็ดครับพี่น้องครับ ตัวที่3โอ้โห4 ครับพี่น้องครับ4ชัดเจนครับพี่น้องครับชัดเจน
สี่ครับ โอ้ยคือสี่บ่มาเมื่อกี้
นั่นดีทั้งมาเต็มลำยังไง
ครับสี่มานะครับ สี่แล้วนะ สุดท้ายครับพี่น้อง
สี่อะไรนะลุ้นไปที่เด็ดครับพี่น้องครับ โอ้โห49 ครับพี่น้องครับ
49
โอ้เป็นเหรียญงามเพียงครับพี่น้องครับ49
โอ้ยอย่าบาสิงการเอ้ย
งามเพียง
49
ครับ49นะครับสาธุเด้อปู่ ถ้าพี่พ่อน้องลำลำรวยๆไปนำกันได
49 44 41 49โอ้ โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ
พิเศษ
71บ่
พิเศษ
ผมยังนะครับเพิ่นไล่เอาเองเนาะ
พิเศษเหยียบบองนี่ได้บ่นี่
วงกลมครับวงกลมเลย
วงกลมเนาะ
พิเศษวงกลมเลยท่าน
พิเศษ79พิเศษ79นะครับ
ข้ามมุมข้ามอะไรเลย
ข้าม79พิเศษ79
ครับ
พิเศษ79 7 1 4 4 9
ครับ
พี่น้องมักตัวใดจับเอาโลดแต่ปู่เทพมักคือ49
อืม
ล่องคือ79
ที่เด็ดเลย
จากนั้นเลขปู่เทพถ้าเป็น449พี่น้องสิระเบิดบอ
แม่น
4เมื่อกี้มานะ ถ้า 4อยู่ล่ะครับนะเพราะว่า2กับ5มันอยู่ได้หลายได้มันอยู่2เทื่อแล้ว
มากครับ อืม
205กับ
ครับ
524นะคราวนี้ถ้า4อยู่ก็คือมา449เลยแค่นั้นพี่น้องขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะแก้มือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมที่นี่วิถีชาวบ้านขอขอบคุณปู่เทพนะครับ ที่มาให้แนวทางในการเสี่ยงโชคลาวข้ามโขงหรือว่าตำลาวลาวพัฒนาครับพี่น้องครับวันที่ 29 มกราคม 2568 ครับพี่น้องครับพี่น้องมักกระจัดบ่มักกระพานอย่าว่ากันเนาะ
แม่น
เขาบอกว่าเลขตัวสิออกตัวใดคือกัน
ครับออก49แน่นอนครับ
<laughs> ก็ออกสีเก่าแน่นอน
ครับ
เฮงๆปังๆรวยๆไปด้วยกันครับสวัสดีครับ
สาธุครับ